A Place ห้องพักรายวัน ซอยเพชรเกษม หกสิบเก้า ห้องพักใหม่ สะอาดที่จอดรถสะดวกสบาย โทรเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ ห้า สาม ห้า สาม หรือ ศูนย์ เก้า แปด เก้า หก ห้า ห้า เก้า หก สี่
อพาร์ตมิลค์ร้านนมสดปังปิ้ง อาหาร เครื่องดื่ม และของอร่อยอีกมากมาย พร้อมเสิร์ฟแล้ววันนี้ ที่อพาร์ตมิลค์เพชรเกษม หกสิบเก้า โทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สอง สอง สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อยู่กับงามและรายการ Meet and Eat นะคะ วันนี้เดินทางไปกันที่จังหวัดปทุมธานี จะพาไปทานซีฟู้ดรสแซ่บที่ร้านนี้เลยค่ะ โด่งตาลซีฟู้ดคลองแปด ร้านโด่งตาลซีฟู้ดคลองแปด ตั้งอยู่บนถนนรังสิตนครนายกฝั่งขาออก ตรงข้ามประตูระบายน้ำคลองแปด เจ้าของร้านอย่างคุณโด่งกับคุณตาล เล่าให้ฟังว่าเริ่มต้นมาจากแค่ถังกุ้งสองถัง และเตาเพียงเท่านั้น แต่ด้วยความที่รสชาติอร่อย จึงทำให้ร้านเป็นที่รู้จักกันแบบปากต่อปาก จึงได้เพิ่มเมนูและเพิ่มโต๊ะอาหารขึ้นเรื่อยๆ จนถึงวันนี้ก็ขายมาแล้วกว่า สิบห้า ปี เมนูที่ร้านนั้นก็มีให้เลือกทานหลากหลายเมนู ไม่ว่าจะเป็นปูผัดผงกะหรี่ กุ้งอบวุ้นเส้น ขาหมูน้ำแดง ต้มยำปลากระพงน้ำใส และเมนูที่มาแล้วต้องสั่งเลย ก็คือต้มยำแห้งค่ะ ซึ่งเป็นเมนู signature ของทางร้านเลยก็ว่าได้ ซึ่งทางร้านจะใช้ยอดมะพร้าวแทนเห็ด ใช้มะนาวแท้คั้นกันสดๆ พริกขี้หนู พริกจินดา ใส่กันมาแบบจัดเต็ม ปรุงกันแบบจานต่อจาน ด้วยรสชาติที่เผ็ดจัดจ้าน เปรี้ยว เค็ม หวาน เรียกได้ว่า ครบเครื่องครบรสเลยล่ะค่ะ ร้านโด่งตาลซีฟู้ดคลองแปด เปิดขายทุกวัน เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาจนถึง ยี่สิบสอง นาฬิกา สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ แปด สาม ศูนย์ หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง อย่าลืมนะคะ นึกถึงร้านซีฟู้ดรสแซ่บโซนคลองแปด ต้องร้านโด่งตาลซีฟู้ดคลองแปด รับรองอร่อยแน่นอน Meet and Eat confirm ค่ะ